สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบอสและวิชาภาษาไทยอีกแล้วนักเรียนครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยสบายดีกันหรือเปล่า ในวันนี้ครับครูบอสนะครับจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของ การเขียนจดหมายนั่นเอง นักเรียนครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขานิยมส่งจดหมายในการสื่อสารหากันนะครับ แต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยพอเทคโนโลยีเจริญขึ้น พอเราคิดถึงใครเราก็แค่โทรหาทักแชทหรือว่าวิดีโอคอลไปใช่ไหมครับ เห็นหน้าด้วยดีมากๆเลย แต่นักเรียนก็ควรรู้จักการเขียนจดหมายนะครับ เพื่อที่จะฝึกการใช้คำและการเขียนคำให้ถูกต้องนั่นเอง นักเรียนครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปรู้จัก จดหมายกันก่อนดีกว่า นักเรียนครับ จดหมายที่นักเรียนควรรู้จักมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ 1. จดหมายส่วนตัว 2. จดหมายกิจธุระ นักเรียนครับสำหรับวันนี้ครูบอสจะพานักเรียนมารู้จักกับ จดหมายส่วนตัวกันก่อนนะ ว่าจดหมายส่วนตัวเนี่ยเขียนกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจดหมายส่วนตัวหมายถึง จดหมายที่เขียนถึงผู้ที่เรารู้จักคุ้นเคย เพื่อส่งข่าวคราว เล่าเรื่อง แสดงความรักความคิดถึง หรือส่งข้อความช่วยเหลือกันในระหว่างญาติ เพื่อน พ่อแม่ คุณครูนั่นเอง ภาษาที่ใช้จึงเป็นภาษาระดับกันเองนะครับ แต่ต้องให้เหมาะสมกับสถานะของบุคคลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับครูบอสจะพานักเรียนทุกคนเนี่ยมาฝึกการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติพี่น้องกัน ว่าจะมีวิธีการเขียนกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายนะครับ นักเรียนดูที่ตารางนักเรียนเห็นบุคคลไหมครับ คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเนี่ยบุคคลเหล่านี้ครับเราจะใช้คำขึ้นต้นคำว่า กราบเท้าคุณจุดๆที่เคารพ ถ้าเป็นคุณพ่อก็จะเป็นกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ เป็นคุณแม่ก็จะเป็นกราบเท้าคุณแม่ที่เคารพนั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นคุณปู่ล่ะนักเรียนกราบเท้าคุณ ปู่ที่เคารพเก่งมากเลยครับ ส่วนคำลงท้ายเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย เหมือนกันทุกคนเลยนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงนั่นเอง จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยคำลงท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงนั่นเองครับ ทีนี้ครับนักเรียนเรามาดูรูปแบบของจดหมายกันดีกว่า เวลาเขียนเราจะเขียนกันยังไง นี่แต่ละส่วนมีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมเห็นเส้นสีแดงไหมครับ นี่ อันนี้คือ1หน้ากระดาษนะครับเราก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนเรามาดูที่ส่วนแรก เป็นที่อยู่ผู้ส่งนั่นเองก็คือที่อยู่ของ ผู้เขียนนะครับ นี่เว้นระยะห่าง เข้ามา1เซนติเมตรแล้วก็เขียนตรงเส้นสีแดงตรงนี้เลย เขียนที่อยู่ผู้ส่งนะครับ ต่อมาก็เป็นเขียนวันเดือนปีอันนี้เป็นเขียนวันเดือนปีที่นักเรียนเขียนจดหมายนะครับ ต่อมาเว้นระยะห่างข้างหน้าประมาณ1นิ้วแล้วก็เขียนคำขึ้นต้นของจดหมายที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ สมมติเขียนถึงคุณพ่อก็เป็น กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพใช่ไหมครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของเนื้อหาในส่วนของเนื้อหาเนี่ยนักเรียนก็จะเขียนบรรยายถึงความคิดถึงคุณพ่อคุณแม่บรรยายเรื่องราวต่างๆที่เราได้เจอมานั่นเอง จบท้ายด้วยคำ ลงท้ายจดหมาย ด้วยความเคารพอย่างสูงนั่นเองครับนี่เห็นไหมครับอย่างที่ เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลย ด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ลงชื่อของผู้ที่ส่งนั่นก็คือลงชื่อของนักเรียนนั่นเองครับ นี่ครับนักเรียน ครูก็ให้นักเรียนดูตัวอย่างนะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นนี่ในส่วนแรกก็จะเป็นที่อยู่ของผู้เขียนนั่นเองเราก็เขียนที่อยู่ไปนะครับ แล้วส่วนที่2ก็เป็นวันเดือนปีที่เขียนนะครับนี่คำขึ้นต้นจดหมายกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพเห็นไหมครับต่อมาก็เป็นส่วนของเนื้อหาเห็นไหมครับนักเรียน แล้วก็เขียนไปแต่ว่าเขียนให้เหมาะสมกับผู้รับนะครับใช้คำให้เหมาะสมด้วยนะอย่างอันนี้เขาถามสารทุกข์สุขดิบนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างตัวเองเนี่ยสบายดีมากๆคิดถึงคุณพ่อคุณแม่นี่เล่าถึงวันเปิดเทอมแล้วก็ช่วงโรคโควิด -19 ด้วย เมื่อเขียนเสร็จแล้วเราก็ลงท้ายจดหมายด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ชื่อผู้ส่งนะครับหรือว่าชื่อผู้เขียนนั่นเอง นักเรียนพอเข้าใจไหมเอ่ย นักเรียนครับนี่เวลาเขียนพอเขียนเสร็จแล้วเป็นยังไงครับนักเรียนจะพับแล้วก็ส่งมาได้เลยไหม ยังไม่ได้นะครับนักเรียนนักเรียนก็ต้องเขียนจ่าหน้าซองก่อนเห็นไหมครับเป็นนี่ชื่อที่อยู่ของผู้ฝากก็คือผู้ที่เขียนผู้ที่ส่งนั่นเองเห็นไหมครับชื่ออะไร ที่อยู่แล้วก็นี่ครับ รหัสไปรษณีย์เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะครับ แล้วก็เขียนชื่อและที่อยู่ของผู้รับจดหมายนี้ เห็นไหมครับนักเรียนแล้วก็เขียนนี่รหัสไปรษณีย์ของผู้รับนั่นเอง จบท้ายด้วยติดสแตมป์ครับ 3 บาท แล้วก็ปิดซองให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปส่งไปรษณีย์ได้เลยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนักเรียนพอเข้าใจไหมเอ่ยครูบอสนะครับก็อยากให้นักเรียนลองเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องนะครับมา1ฉบับนะครับ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างการเขียนที่ครูบอสเอามาให้ดูได้เลยนะครับ ค่อยๆเขียนนะครับ นักเรียนเขียนผิดเขียนถูกไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้นักเรียนนะครับ ฝึกเขียนให้ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสก็ขอฝากเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครูบอสก็ต้องลาไปแล้วครับ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ